หนึ่งทุ่มตรง ทุกอย่างถูกเตรียมไว้พร้อม รอเพียงธินภัทรเท่านั้น ลินินจุดเทียนไขบนโต๊ะที่จัดไว้อย่างสวยงามเป็นพิเศษ อาหารหน้าตาน่ากินวางอยู่เต็มโต๊ะ เธอนั่งยิ้มฝันหวานว่าคืนนี้เขาจะขอเธอแต่งงาน สามทุ่มผ่านไปยังไม่เห็นแม้เงาของชายคนรัก ลินินเริ่มนั่งไม่ติด คว้ามือถือขึ้นมาโทรหา แต่ไม่มีใครรับสาย ลองโทรอีกครั้ง คราวนี้ถูกตัดสายทิ้ง เริ่มเป็นห่วงว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับเขา เธอหยิบโทรศัพท์ภายในต่อไปที่ห้องของเขา ไม่มีใครรับเช่นกัน คิดไปต่างๆนานา หรือเขาไม่สบาย เธอทนนิ่งเฉยต่อไปไม่ไหว เอาคีย์การ์ดสำรองมาเปิดห้องพักของเขา พบเพียงห้องว่างเปล่า ข้าวของของเขาหายไปหมด อะไรกัน ลินินไม่เฉลียวใจเลยว่านี่คือการแก้แค้น คิดแค่ว่าเกิดเรื่องไม่ดีกับธินภัทร ธินภัทรนั่งเศร้าอยู่ที่คอนโดหรูของตนเอง นึกถึงแต่ลินิน ป่านนี้คงตกใจและช้ำใจ เพราะการกระทำของเขา สะบัดหัวไล่ความคิดนี้ทิ้ง คว้ามือถือขึ้นมาโทรกลับบ้านที่เชียงใหม่ บอกกับมยุรีที่เป็นคนรับสายให้บอกแม่ของเขาด้วยว่าเขาจะกลับบ้านพรุ่งนี้แล้ววางสาย พยายามไม่คิดถึงลินินแต่ทำไม่ได้ เที่ยงคืนผ่านไป ลินินยังคงนั่งมองอาหารไม่ไหวติง เทียนไขไหม้จนหมดแท่ง ไวน์หมดไปหนึ่งขวดแต่ไม่มีวี่แววของธินภัทร เธอมโนเอาเองว่าเขามาแล้วแหละ ขอชนแก้วกับเธอ ครั้นมองอีกทีกลับเจอแต่ความว่างเปล่า ไม่มีเขาอยู่ตรงนั้นเธอตระหนักแล้วว่าโดนหลอก ทั้งโกรธ น้อยใจ เสียใจ และเมาปนเปกันไปหมด คุณหลอกฉัน ทำไม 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 ลินินกวาดข้าวของบนโต๊ะทิ้งลงพื้นกระจายเกลื่อนห้อง เดินเซไปที่ห้องน้ำ เปิดฝักบัวอาบน้ำรดตนเองหวังให้น้ำล้างความเสียใจ ดึกแล้ว ธินภัทรข่มตาหลับไม่ลง คิดถึงแต่ใบหน้าของลินิน พร่ำขอโทษที่ต้องทำแบบนี้กับเธอลินินนั่งใต้ฝักบัวที่เปิดน้ำอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้า ร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาให้ร้องได้อีก กลั้นใจลุกขึ้นเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เปียกออก คว้าเสื้อคลุมอาบน้ำมาสวมแล้วเดินโผเพออกจากห้องน้ำ ด้วยพิษไข้จากการเปียกน้ำมาทั้งคืน ทำให้เธอเห็นภาพหลอนว่าธินภัทรนั่งเอนหลังรออยู่บนเตียงนอน ดีใจมากผวาไปหาครั้นเอื้อมมือไปจับ เขากลับหายวับไป มีเพียงเตียงเปล่าๆ พยายามตะกายไปดูอีกด้าน พลัดตกเตียงสลบไปเลย ที่ห้องทำงานของลินิน ผู้จัดการโรงแรม เลขาและแม็กนั่งรอบอสจนเก้าโมงครึ่งยังไม่เห็นแม้เงา ทั้งที่ปกติถ้านัดกันแล้วเธอจะไม่เคยผิดนัด แม็กเริ่มเป็นกังวลลองโทรไปที่ห้องพักก็เงียบ โทรเข้ามือถือก็ไม่มีใครรับสาย ตัดสินใจโทรไปหาแม่บ้าน ขอคีย์การ์ดสำรองห้องของลินิน เลขาทักท้วง บุกเข้าไปแบบนั้นจะดีเหรอ ดีหรือเลวผมไม่สนใจ ผมห่วงบอส ในเวลาไล่เลี่ยกัน ธินภัทรกำลังจะไปที่สนามบินเพื่อขึ้นเครื่องกลับเชียงใหม่ เฝ้าคิดถึงแต่ใบหน้าของลินิน คว้ามือถือขึ้นมาจะโทรหา ครั้นนึกถึงภาพ เธอยิ้มระรื่นอยู่กับเสี่ยบรรทูลและศิโรตม์ก็เปลี่ยนใจ เก็บมือถือใส่กระเป๋าอย่างเดิม ถอนใจหนักใจที่ตนเองไม่อาจตัดใจจากเธอได้ เนื่องจากถูกคาดโทษไว้ ทำให้แม็กก็ไม่กล้าเข้าห้องลินินเพียงลำพัง จึงพาปรางทิพย์มาด้วย ยกให้เป็นกองหน้าเปิดห้องของลินินเข้าไปดู พบเธอนอนหมดสติอยู่ข้างเตียง ปรางทิพย์ถลาเข้าไปจับตัวดูพบว่าเป็นไข้สูงตัวร้อนจี แม็กตกใจมากรีบเข้าไปประคอง พร้อมกับสั่งให้ปรางทิพย์โทรตามรถพยาบาล ทันทีที่กลับถึงบ้านที่เชียงใหม่ ธินภัทรตรงไปที่ห้องนอนของอรนุช หยิบรูปถ่ายของน้องที่วางบนโต๊ะหัวเตียงขึ้นมายิ้มเศร้าๆ หลับให้สบายนะน้อง พี่แก้แค้นให้น้องสำเร็จแล้ว ป่านนี้ผู้หญิงคนนั้นคงรู้รสแล้วว่าการโดนผู้ชายทิ้งมันเจ็บปวดแค่ไหน ถ้าน้องคิดว่ายังไม่สาสม พี่จะแก้แค้นเธอต่อไปอีก พี่สัญญา ธินภัทรพูดไม่ทันขาดคำ ขวัญวิ่งหน้าตื่นเข้ามารายงานว่าแม่ของเขาช็อกไปแล้ว ภายในห้องพักฟื้นผู้ป่วยลินินนอนไม่ได้สติเพราะพิษไข้มีสายน้ำเกลือระโยงระยางฝันร้ายว่าถูกธินภัทรฉุดกระชากลากถูมาตามทางในป่าคร่ำครวญว่าแค้นอะไรเธอมากมายอย่างนั้นหรือถึงทำกับเธอแบบนี้เขาตะคอกใส่อย่ามารยาเสแสร้งว่าไม่รู้หน่อยเลยเธอยืนยันว่าไม่รู้จริงๆไม่เคยไปทำร้ายอะไรใคร โกหกเจ้าเล่ห์ชอบล่อลวงผู้ชายให้หลงรักแย่งผู้ชายที่มีเจ้าของจากผู้หญิงอื่นยังมาทำหน้าซื่อตาใส คุณเคยมาหลอกให้ฉันรักมาหลอกให้ฉันหลงแล้วทิ้งฉันเหมือนเทขยะเทอาจมใจร้ายมากเราสองคนต่างใจร้ายพอๆกันพูดจบธินภัทรลากลินินต่อไปขณะที่ลินินนอนฝันร้ายอยู่ในโรงพยาบาลที่กรุงเทพแม่เลี้ยงละม่อมนอนไม่ได้สติอยู่ที่โรงพยาบาลในเชียงใหม่ธินภัทรเห็นสภาพแม่ที่มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตเต็มตัวถึงกับน้ำตาคลอผ่านแค้นเคืองลินินขึ้นมาอีก เพราะเธอลินินเธอฆ่าน้องฉันเธอกำลังจะฆ่าแม่ฉันให้ตายทั้งเป็นอีกคนชาติเนี่ยฉันไม่มีวันอภัยให้เธอแน่ธินภัทรกุมมือแม่ไว้คุณแม่ครับผมไม่แก้แค้นผู้หญิงคนนั้นไม่ได้แน่เขาทำร้ายคนที่ผมรักที่สุดในโลกสองคนให้มีอันเป็นไปขนาดนี้ผมขอโทษที่ต้องขัดคำสั่งคุณแม่ ลินินยังคงฝันร้ายว่าธินภัทรลากเธอมาถึงแม่น้ำสายหนึ่งหวังให้เธอสำนึกผิดแล้วกระโดดน้ำตายเพราะเธอทำให้คนอื่นตายก็ต้องตายตกไปตามกันเธอตัดพ้อนี่เธอเป็นเมียของเขาอยากเห็นเมียตายต่อหน้าเหรอ เมียเลวอย่างเธอสมควรแล้วฉันเกลียดเธอฉันเกลียดเธอ แต่ฉันรักคุณฉันรักคุณได้ยินไหมว่าฉันรักคุณไม่ใช่แค่ฝันร้ายแต่ลินินยังละเมอออกมาอีกด้วยว่าฉันรักคุณปรางทิพย์ที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงได้ยินเต็มสองหู ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆสงสัยว่าเธอบอกรักใครแม็กที่นั่งอยู่ตรงโซฟาเห็นปรางทิพย์ขยับตัวเข้าไปหาลินินรีบลุกมาดูปรางทิพย์ถอยหลังออกมาเล็กน้อยแอบถ่ายคลิปเธอละเมอบอกรักใครก็ไม่รู้เอาไว้ แม็กมาเกาะข้างเตียงเห็นลินินพึมพำบางอย่างแต่เสียงเบามากหันมาถามปรางทิพย์ว่าเธอพูดอะไรปรางทิพย์โกหกว่าไม่รู้ว่าเธอพูดอะไรน่าจะละเมอเพราะพิษไข้ลินินค่อยๆลืมตาขึ้นเห็นแม็กยืนอยู่คิดว่าเป็นธินภัทรก็ยิ้มให้พร้อมกับขอบคุณที่เขายังอยู่คราวนี้แม็กได้ยินชัดเจนคิดไปเองว่าเธอพูดถึงไอ้หน้ากากปรางทิพย์กลัวเธอจะเพ้ออะไรออกมามากกว่านี้จับมือเธอบีบเบาๆพร้อมกับเรียกให้รู้สึกตัวเธอกระพริบตาถี่ตื่นเต็มที่มองไปอีกทีเห็นแต่แม็กกับปรางทิพย์ไม่มีธินภัทรแม็กเล่าว่าเธอไม่สบายก็เลยพามาส่งโรงพยาบาลแล้วจะให้ปรางทิพย์นอนเฝ้าพวกเราเข้าไปพบคุณลินินนอนฟุบข้างเตียงตัวร้อนหัวเปียกปรางทิพย์เสริม มีใครมาทำร้ายบอสหรือเปล่าแม็กซักลินินส่ายหน้าไม่มีใครทั้งนั้นเขาพยายามคาดคั้นให้เธอพูดปรางทิพย์สะกิดเตือนเขาว่าเธอไม่สบายมากอย่าเพิ่งเซ้าซี้เขาหันควับมองปรางทิพย์ตาเขียวปัดแล้วซักไซ้จะเอาความจริงจากลินินให้ได้เธอหมดความอดทนกรีดร้องลั่นไล่ตะเพิดเข้าไปให้พ้นแล้วกดปุ่มฉุกเฉินบอกพยาบาลให้ช่วยตามรปภมาไล่คนไม่พึงประสงค์ไปจากห้องของเธอด้วย จะไปดีๆไหมหรือจะให้เขามาลากไป ลินินว่าพลางจ้องแม็กอย่างเอาเรื่องพยาบาลเคาะประตูห้องก่อนเดินเข้ามาพร้อมกับรปภสองคนถามลินินว่าจะให้ไล่คนไหนแม็กหันหลังจะไปแต่นึกอะไรขึ้นได้หันกลับมาอีกครั้งขอให้ลินินจำไว้ว่าคนที่จริงใจกับเธอและเชื่อเธอเสมอมาคือเขาเท่านั้นและเดินกระฟัดกระเฟียดออกจากห้องโดยมีพยาบาลกับรปภตามไปคุม ปรางเอาป้ายห้ามเยี่ยมไปติดหน้าห้องจนกว่าฉันจะบอกให้ปลดลินินสั่งเสียงเข้มทั้งที่ใจแทบแหลกสลายเพราะความช้ำใจ ฝ่ายธินภัทรจับมือแม่ที่ฟื้นแล้วมาวางบนหัวบอกว่าจะไปถือศีลทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้น้องและไปสวดภาวนาให้ท่านอาการดีขึ้นแม่เลี้ยงละม่อมพยักหน้ารับรู้ขยับปากแต่ไม่มีเสียง ขอบคุณมากแม่เลี้ยงละม่อมยิ้มให้ธินภัทรด้วยความซาบซึ้งใจ ธัญญากับแก๊งสาวแสบรู้ข่าวลินินเข้าโรงพยาบาลจากหน้าสังคมในข่าวออนไลน์จัดแจงโทรไปร้านดอกไม้จากนั้นชวนกันไปเยี่ยมคู่อริด้วยกัน สายวันเดียวกันปรางทิพย์ปลดป้ายห้ามเยี่ยมออกจากหน้าห้องพักฟื้นเสร็จเข้ามาถามลินินอนุญาตให้คนมาเยี่ยมได้แล้วเหรอเธอไม่คิดว่าจะมีใครมาทันเพราะเรากำลังจะกลับโรงแรมกัน ปรางทิพย์แปลกใจนี่หมอยอมให้เธอกลับบ้านได้แล้วเหรอ ฉันไม่ได้ขาแข้งหักไม่ได้เป็นมะเร็งและฉันก็เกลียดการนอนโรงพยาบาล ทันใดนั้นประตูห้องพักเปิดผุธัญญาดารณีกับพัชชาในชุดดำไว้ทุกข์เดินถือห่อกระดาษอันใหญ่เข้ามาปรางทิพย์จำทั้งสามคนได้ถามรินินจะให้เรียกพยาบาลไหมเธอส่ายหน้าจะขอสู้พวกมันด้วยตนเองและบอกให้ปรางทิพย์ที่กำลังท้องอยู่ถอยไปห่างๆปรางทิพย์ทำตามที่เธอสั่งสามสาวช่วยกันฉีกกระดาษที่ห่อหุ้มออกเผยให้เห็นพวงหรีดงานศพซึ่งมีคำไว้อาลัยในทางเสียหายหายมามอบให้เธอดารณีเอาถุงพริกกับเกลือมาโรยที่พื้นอีกด้วยปรางทิพย์ร้องห้ามเสียงหลงก็โดนธัญญาด่าลั่นแหมนางขี้ข้ารับใช้ผู้งี่เง่าหลังเขาไม่รู้หรือว่านางรินินมันเคยมีอะไรกับนายแม็กผัวแกแล้วก็กำลังมีอะไรกับคุณ ธัญญาพูดได้แค่นั้นก็โดนปรางทิพย์พุ่งไปตบหน้าหันลินินตะลึงคิดไม่ถึงว่าเธอจะกล้าธัญญาตั้งหลักได้รวมหัวกับเพื่อนจะรุมเธอลินินกระชากสายน้ำเกลือออกไม่สนใจเลือดที่ไหลย้อนออกมาเข้าไปขวางไว้หยุดนะนางคนบ้าปรางออกไปปรางไม่เกี่ยวพวกแกมันต้องเจออย่างฉันลินินดึงปรางทิพย์ออกห่างตั้งการ์ดพร้อมสู้กับสามสาวแล้วสั่งปรางทิพย์ให้เรียกพยาบาลธัญญาบอกดารณีกับพัชชาอย่าให้มันทำอย่างนั้นสองสาวจับปรางทิพย์ไว้ลินินร้องห้ามปรางทิพย์อย่าไปสู้พวกมันแล้วเตือนธัญญากับพวกว่าปรางทิพย์ท้อง อย่าทำร้ายมันจับมันไว้ก็พอฉันจะจัดการเอาคืนนางรินินธัญญาสั่งแก๊งเพื่อนเสร็จพุ่งไปจิกหัวลินินแม้จะยังไม่หายป่วยดีแต่ลินินสู้สุดฤทธิ์เอาพวงหรีดฟาดธัญญาไม่ยั้งแล้วเอามันสวมหัวไว้พวกแกช่วยฉันด้วยธัญญาร้องลั่น ดารณีกับพัชชาปล่อยมือจากปรางทิพย์มาช่วยธัญญาดึงพวงหรีดออกลินินสบช่องวิ่งไปกดปุ่มเรียกพยาบาลว่ามีคนมาอาละวาดในห้องของตนสามสาวกำลังง่วนอยู่กับพวงหรีดตอนที่นักข่าวสองคนเปิดประตูเข้ามาเห็นสภาพธัญญากับพวกรีบถ่ายรูปเอาไว้ธัญญาร้องห้ามเสียงหลงแต่ไร้ประโยชน์นักข่าวถ่ายคลิปกันสนุกมือขณะที่ปรางทิพย์ปราดมากดเลือดที่ข้อมือให้ลินิน ระหว่างที่ธินภัทรจูงม้าที่ขี่มาดูความเรียบร้อยภายในไร่ไปหลบใต้ร่มไม้ปรางทิพย์ส่งไลน์มาหาเขาเปิดดูเป็นคลิปลินินนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยละเมอว่ารักใครบางคนพร้อมกับส่งข้อความมาด้วย คุณลินินเธอป่วยเป็นปอดบวมเธอคล้ายป่วยใจด้วยดูสภาพเธอสิคะปรางสงสารเธอเหลือเกินแถมยังโดนผู้หญิงสามคนมาจองเวรถึงโรงพยาบาลด้วยค่ะ ธินภัทรดูคลิปแล้วอดหวั่นไหวใจอ่อนไม่ได้เพราะรู้ดีว่าคนที่ลินินบอกรักคือตนเอง หลังเหตุการณ์สงบ ลินินขอบใจปรางทิพย์มากที่กล้าตบหน้าคนอื่นเพื่อตน เธอยอมรับว่าตอนนั้นเหลืออดจริงๆ เธอหงอมานานมากแล้ว เก็บกดจากแม่และแม็กมานานเกินพอ แต่มันเพิ่งจะระเบิดเมื่อวาน ขอบใจมากอีกครั้ง ตอนนี้เธอกำลังท้อง ต้องระวังตนเอง ฉันช่วยตัวเองได้เสมออย่าห่วง จังหวะนั้นมีเสียงมือถือของปรางทิพย์ดังขึ้น เธอหยิบมาดูเห็นธินภัทรโทรมาถึงกับยิ้มออก ลินินเห็นสีหน้าของเธอก็กระเซาว่าต้องไม่ใช่แม็กแน่ๆ ใครกันโทรมาหา เธอยิ้มเขินๆ ก่อนบอกว่าพี่ทิน ลินินใจกระตุกวูบ แต่ต้องเก็บอาการไว้ บอกให้เธอออกไปอ้อนกันข้างนอกจะได้ไม่มีตนขัดคอ เธอพยักหน้ารับรู้ กดรับสายแล้วลุกออกไป ลินินมองตามน้ำตาร่วง ธินภัทรโทรมาต่อว่าปรางทิพย์ว่ามาบอกเรื่องของลินินทำไม เธอสงสารและเห็นใจลินินที่นอนป่วยโดยไม่มีใครดูแล จึงอาสาดูแลให้ และอยากบอกให้เขารับรู้ เขาไม่อยากรู้เรื่องผู้หญิงคนนี้ เตือนเธอให้ระวังแม็กจะโดนผู้หญิงคนนี้ฉกไป เธอไม่อยากพูดถึงแม็กจึงถามเขาว่าตอนนี้อยู่ไหน เขาเปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอคอล แพนกล้องให้เธอดูวิวในไร่แทนคำตอบ เธอเห็นหน้าเขาหมองๆ ถามว่าไม่สบายหรือเปล่า คุณแม่อาการทรุดลงไปอีก พี่รู้สึกแย่จริงๆ เพราะผู้หญิงคนนี้มาตอแยสิโรจน์เป็นสาเหตุทำให้นุชคิดสั้น พลานมาถึงแม่ของพี่กลายเป็นแบบนี้ อย่าเอ่ยถึงเขากับพี่อีก พี่ไม่อยากรับรู้ ดูแลตนเองให้ดี อยู่ให้ห่างผู้หญิงอันตรายคนนี้ไว้ แค่นี้นะ ธินภัทรพูดจบวางสาย ด้านลินินนอนร้องไห้อยู่บนเตียงพอได้ยินเสียงปรางทิพย์เปิดประตูเข้ามารีบปาดน้ำตาทิ้ง หันไปดีใจกับเธอด้วยที่ธินภัทรโทรมาหาแล้วเสนอจะช่วยพูดกับแม็กให้ปล่อยเธอเพื่อให้เธอกลับไปหาคนที่เธอรักและเทิดทูน ปรางไม่กล้าคิดหรอกค่ะ และพี่ทินอาจไปรักใครเข้าแล้วก็ได้ค่ะ คนใจหินเขาไม่รักใครง่ายๆหรอก นอกจากหลอกเล่นเพราะเขายังรักเธอ ปรางดูออกค่ะพี่ทินไม่ชอบผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายมาแล้ว แม้จะเคยรัก ปรางทิพย์หน้าหมองทันที ลินินปวดใจไม่แพ้กัน กลัวปรางทิพย์จะเห็นน้ำตาขอร้องว่าอย่าอยู่คนเดียว ครั้นปรางทิพย์ไปพ้นแล้วเธอร้องไห้ออกมา